อันนี้ก็สิเป็นต้นหมากกระท่อนครับพี่น้องกำลังเป็นหน่วย เขียวๆดกดกพี่น้องเอ้ย หมากกระท่อนครับ ต้นหมากกระท่อนนะครับ สะท้อน เป็นสวนมะขามปนกับผลไม้ต่างๆแหละครับหลายชนิดเดี๋ยวย่างไปเบิ่งทั้งบุญพี่น้องครับ ภูเขาลำเนาไพร สวนมะขามหวาน ปลูกอยู่ตีนภูตีนผาพี่น้อง โซนนี่ก็ ต้นงามอยู่พี่น้องแต่อายุหลายปีแล้ว20 ปีแล้วมั้งมะขามแถวเนี่ย ปลูกได้ประมาณ20 ปีพุ่นแล้วครับ ต้นมันสิแก่จังหน่อยกำลังผลัดใบครับ กำลังผลัดใบ เริ่มให้ปุ๋ยครับให้ปุ๋ยขี้งัวครับพี่น้อง ขี้งัวต้นละ2 ถุงปุ๋ย2 กระสอบปุ๋ยครับ อันนี้บัดนี้ก็มาเบิ่งต้นบักม่วงครับพี่น้อง15 ปีแล้วมั้งบักม่วงเนี่ยพี่น้อง15 16 ปีพุ่นแล้ว เป็นมะม่วงเขียวเสวยครับ ลูกดกดกพี่น้องเลย ดกเต็มต้นเลย กำลังใหญ่ บ่ทันแก่ดอกพี่น้อง เขียวเสวย แล้วก็สิมีอกล่องนำครับ ปลูกแซมกับมะขามหวาน อกล่องนี่ก็ดกเป็นตาหน่าย ดกอีหลีดกอีหลอ มีแต่หน่วยจนงาสิหักพี่น้องเอ้ย อายุ10 กว่าปีแล้วนี่พี่น้อง ปลูกโดนแล้ว เปิดมึงลูกมันดกว่ะ ดกอีหลีพี่น้อง โอ้ เป็นมะม่วงเขียว อกล่องครับ อันนี้เป็นต้นลูกท้อครับพี่น้อง ลูกท้อปลูกไปประมาณ4 ปี เริ่มออกลูกแล้วกำลังที่ออกลูกครับพี่น้อง กำลังที่เป็นลูกนะ ต้นลูกท้อครับ ลูกท้อนี่ครับลูกมันนะครับ เป็นหน่วยแบบไหนเป็นลูกแบบนี้ครับ ลูกท้อครับ ลูกบ่ทันใหญ่นี่ครับ ลูกท้อนะครับ กำลังเป็นหน่วย ก็บ่หลายหน่วยเพิ่งจะเป็นปีแรกครับ ลูกดิบบ่ทันแก่ครับพี่น้อง ปลูกได้ประมาณ4 ปีครับเป็นออกลูก ชุดแรกครับ บ่ดกปานใดครับ เดี๋ยวบ่เห็นลูกเนาะ กำลังเป็นหน่วย นี่ครับลูกท้อพี่น้อง โอ้มดแดงหลายพี่น้อง บ่อน้ำขุดไว้ครับ ลึก7 เมตรฮะ อันนี้ลูกท้อครับพี่น้องนี่รวยลูกท้อ ที่เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ลูกท้อครับ นี่ครับ ลูกท้อครับ กำลังจะเป็นหน่วยน้อยๆหลายๆพี่น้อง ถ้ามีมือนี่ เพิ่งจะออกลูกฮะปลูกได้4 ปี อันนี้เป็นต้นลำไยครับอันนี้ปลูกโอ้ หลายปีแล้วพี่น้อง ดก กำลังที่เริ่มออกดอก ต้นลำไย ต้นใหญ่ครับ 7-8 ปีนะครับนี่ต้นนี้ ถ้า10 ปีนี่ดกครับ7 ปี8 ปี ลำไยนะครับ ตรงนี้ปรับที่ไว้ปลูกทุเรียนครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ้ง บนทึ่งเขาพุ่นนะครับพี่น้องมี หลายอย่างอยู่ จะมีต้นขนุนนะครับปลูกขนุนไว้บักมี่บ้านเฮาครับ แล้วก็ลำไยนะครับ ปลูกต้นลำไยไว้หลายต้นอยู่ มีขนุน ก็มี ลูกกระท่อนต้นกระท่อน อันนี้เป็นลำไยนะครับต้นลำไย อันนี้มีมะม่วงอันนี้กระท้อนมีต้นกระท้อนนะ กำลังสิเปลี่ยนใบ อีกบ่กี่อาทิตย์ก็สิออกดอกแล้วครับลำไย มีกระท่อม เอาไว้พักแดดหลบฝนหลบแดด สวนลำไย อันนี้ต้นหมากเดือครับหมากเดือใหญ่ เอาไว้เป็นฮ่มเป็นเงาครับ สงวนไว้เบิ้งครับ ต้นมะเดื่อ อันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยโอ้มะแมนครับมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ น้ำดอกไม้สีทอง โค่นทิ่มหลายแล้วครับ ทั้งลำไยว่าเพราะว่าจะปลูกทุเรียนนะครับ จงไว้บ่หลายต้นโอ้ดกพี่น้อง น้ำดอกไม้สีทอง ครับสวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับ คลิปนี้อยู่ที่สวนหรือว่าไร่สวนมะขามหวานครับมะขามหวานนะครับ ว่าแม่นมะขามหวานเพชรบูรณ์นะครับมะขามหวานเมืองชัยภูมิแถวเขตอำเภอภักดีชุมพลครับ <coughs> พื้นที่มะขามหวานนี่ก็หลายหลายพันไร่ฮะเป็นหมื่นไร่แล้วครับ ฝั่งนี้ก็เป็นไร่อ้อยครับ ปลูกนำตีนภูตีนเขาครับพี่น้อง <coughs> เสียงไก่ป่าขันแอกๆอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย เป็นภูเขาครับปลูกนำตีนภูเขา เป็นที่สปก.แหละครับ บ่มีโฉนดครับ อาศัย ทางรัฐให้ทำกินนะครับ ก็ปลูกมะขามหวานคือได้ผลดีครับ ปลูกได้ทุกอย่างนะครับปลูกเป็นบ่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นมันสำปะหลัง แต่ว่ามะขามหวานนี่ลงทุนทีเดียวก็ได้หลายปี เพราะเป็นพืชเศรษฐเป็นพืชที่ทนแล้งทนฝนนะครับ ฝนตกชุกก็บ่เป็นหยังครับ ฝนแล้งก็บ่ตายครับ เป็นพืชที่ทนทาน ให้ผลผลิตสูงครับ ราคาดีมะขามหวานนี่ เพราะว่าเป็นที่ต้องการตลาด ยังเป็นที่ต้องการตลาดอยู่นะครับ คือว่ามันมีส่วนหน่อยนะครับ มะขามหวานเพชรบูรณ์นะ มีเพชรบูรณ์ก็แถบอื่นก็บ่ค่อยมี มีหน่อย ชัยภูมินี่ก็บ่หลายครับ ราคาดีครับ ถ้าปลูกมะขามหวาน ก็บ่ได้รักษาอิหยังหลายดอก น้ำก็บ่ได้หดดอกครับ หาปุ๋ยขี้งัวขี้ควายใส่ ธรรมดานะครับ ปลูกตามมีตามเกิดก็ได้กินด้วยนะครับ ให้ผลผลิตดี ราคาดี ไร่หนึ่งก็จะปลูกได้ประมาณ 40 ต้นนะครับ โอ้ ต้นหนึ่งก็ขายได้หลายบาทอยู่นะครับ ต้นหนึ่งก็ได้หลายโลอยู่ พี่น้องท่านใดมีที่ แบบว่าที่กันดารหรือว่าที่นี่แหละครับ ให้ปลูกมะขามหวานเด้อครับพี่น้อง มันจั่งบ่ได้หดน้ำยากเพราะมันได <coughs> เป็นพืชน้ำหน่อย ต้องการน้ำหน่อยนะครับ มีลำไยครับ ผสมมีมะม่วงจั่งซี้แหละครับ ปลูกผสมไป เงาะ มีก็มีพืชปลูกได้ทุกอย่างครับ เพราะว่าอยู่กับภูเขา อันนี้เป็นขุดบ่อน้ำไว้ครับ 50 คูณ 50 เมตร ลึกพุ้นละ 7 เมตรครับ ความลึก เก็บน้ำได้หลายอยู่ เอาไว้รดต้นผลไม้นี่แหละครับ เวลามันแล้งหลาย ปีใดแล้งหลายๆ ครับ ก็ว่าสิปลูกทุเรียนแหละครับ ขุดบ่อน้ำแล้ว หน้าฝนนี่ก็จะได้เก็บน้ำแล้วก็วางระบบน้ำแล้วก็สิปลูกทุเรียนครับ ประมาณ 2 ไร่ครับ ทดลองเบิ่งครับ ทุเรียนนี่เป็นพืชปลูกยากครับ ตายง่ายนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่ง ลองเบิ่งบ่หลายครับ ถ้าได้ผลก็ยังปรับที่ลองใหม่เพิ่มเติมอีกเหมือนกันแหละครับ เพราะว่าเป็นพืชที่ตายง่าย ก็ปลูกได้ทุกอย่างนะครับ ลำไย เงาะ ทุเรียน ลองกอง ผลไม้ครับ ทั้งภาคใต้เขาปลูกได้ ทั้งภาคอีสานเขาปลูกได้คือกันครับ แต่ว่าต้องรักษา บำรุงรักษาให้ดี เพราะว่าดินฟ้าอากาศบ่คือบ้านเพิ่นทางใต้ เพิ่นอุดมสมบูรณ์นะ ฝนตกตลอดปี ทางเฮามันแล้ง มันแห้ง แล้วมันร้อน มันตายอะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ สวัสดีครับ